J B, I say wake up. What do you say?
บอกว่าบอกว่าบอกว่าชอบ และไอเจดู Today we draw Bangkok down there.
Wake up in the morning. This is alarm like phone. Say wake up, wake up.
บี จี กับแบงคอกเสมอ
จริงเหรอจริงเหรอจริงจริงเหรอจริงจริง
เฮ้ย เฮ้ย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 
Oh, wait, hey, wait.
Hey, come on, Myanmar, come on, hey, hey, Myanmar, come on.
Hey, you, you, you. Hey! Hey!
Hey, hey, today Tama, happy birthday. Tama, happy birthday.
Happy, happy birthday. Happy, Tama birthday today. No, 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 Tama birthday today. Yes.
ซึมไปหน่อยนะครับ ทั้งสองทีมอาจจะไม่ได้บี้อะไรกันมากแล้วก็เสียบอลแล้วก็จะง่ายด้วย เข้ามา แล้วแทงทะลุมาถึงสุภชัยซัดลูกเดียวโอ้โห บอกว่าซึมนิดเดียวโดนไปเลยครับสองศูนย์ครับหนีไปแล้วจากเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดครับบุรีรัมย์ประตูที่สิบเอ็ดของสุภชัย
ว่าไงเจ้าหนี้ทั้งหลาย ไม่เอาตังค์มาจ่ายมันดิ
ไม่มีตังค์หมดแล้ว อ่ะไม่มีตังค์แล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
ไม่ได้เสียเครดิตเสียเครดิต
ฮะ ฮะ
จ่ายเข้าไป
ฮะว่าไงนะ
ยิงจนท้อแล้ว
ฮะ
ยิงประธานสโมสรท้อแล้วเว้ย
เออหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเออโอเค
โอ้โห แย่งกันบอกว่าเพจ
พร้อมเพย์ก็ได้ใช่ไหม เอาพี่ไดบอก
ไม่มีแรงไม่เกี่ยววะ
ไอ้พี่ไดทำไมทำอย่างนี้ โอ้ยพร้อมเพย์ก็เอาเหรอวะ
โอ้เจ๊เจ๊โอ้เจ๊เจ๊
ไม่มีจริงๆทำเช็คมาจากบ้านทำเช็คมาจากบ้านจ่ายล่วงหน้า รับเช็คได้ไหม
รับเนี่ยรับเหรอรู้ไหม
รับรับรับเช็คได้ไหม
ได้ครับรับเช็คได้ครับได้ไหม
ฮะ ฮะ
นี่นี่ลายเซ็นใครเนี่ย
ฮะฮะ
ไม่รู้ลายเซ็นใครวะเนี่ยเช็คนี้ไปขึ้นเงินธนาคารไหนเนี่ย
ฮะ ธนาคารไทยพาณิชย์ไงนี่ไงเนี่ยจ่ายห้า
ที่ไหนที่ไหนสาขาอะไร
เอส เห็นไหมเนี่ยจ่าย ห้า เอส สามแสนบาทถ้วนนะ ฮะ
พวกมึงต้องเอาบัตรประชาชน ห้า เอส ไปรับนะ
เออเพราะว่าตีเนี่ยเพราะว่าตี account payee only เนี่ย
นี่นี่ผู้รับเงินเท่านั้น
มันเออ ห้า เอส เท่านั้นน่ะเออ
เพราะฉะนั้นพวกมึงต้องเอาบัตรประชาชน ห้า เอส มีไหมบัตรประชาชน ห้า เอส บริษัท ห้า เอส มีไหม บริษัท ห้า เอส มีไหม ฮะ
เอาหรือไม่เอาเช็คล่วงหน้าเนี่ยเอาไม่เอาหรือไม่เอา
มันไม่
มันไม่เอาอ่ะเช็คไม่เอาอ่ะ
มันไม่ใช่เครดิตอ่ะตั้งให้มันเลย
ฮะ ฮะขอถ่ายรูปก่อนฮะ
แสน
ฮะ
แสน
อะไรนะถ้าเช็คเอาห้าแสนเอาเงินสดไปดีกว่าอะไรนะถ้าเช็คเอาห้าแสนเอาเงินสดไปดีกว่า
โอ้ไม่มีเครดิตเลย
ใครจะสะบัดขึ้นรถอีกวันเนี้ย
อ่ะ
เช็คเลยเช็คเลยเช็ครับหน่อย
มันจะเอาสองแดงอีกไอเกมนี่
อ่ะใครอ่ะคนยิง คนยิงรับไป
ใครยิงอ่ะอ๋อสุภชัย
แจกงานนี่ยังกู
เอส วัน เอส วัน
งานหน้าอีกป่ะ กูเสียแล้วตามคุณกูเหมือนกันอ่ะกูเสียแล้วตามคุณกูเหมือนกันอ่ะ แม่หน้าโชว์หน้าเอา
เอาครับ
ฮะ
ฮะ
เอาครับ
เอานะอ่าสามหนึ่งเหมือนเดิม
ไม่เอาตกไม่ถามก่อนสิอย่าไปพูดคนเดียวถามก่อน
ประธานบอกมึงต่อกูบ้างไหม
ฮะอะไรนะ
ประธานบอกมึงต่อกูบ้างไหม
เออใช่
เออไอ้อุ้ม
เออไอ้นี่นี่
เออไอ้อุ้ม
เออไอ้นี่นี่ ดังๆดิเออ
ต่อกูบ้างไหมสามหนึ่งกูแย่แล้วช่วงนี้ต่อกูบ้างไหมสามหนึ่งกูแย่แล้วช่วงนี้
โอ้พี่ โอ้พี่ครับ
พี่เล่นผมนะครับคนละพัน คนละพันได้ไหม
อ่าสามหนึ่งนะ
แมตช์ไหนอ่ะ
แมตช์โคราชไปเยือนโคราชเหมือนเดิม
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย
เหนื่อย
ฮะใจจนเหนื่อย ใจจนเหนื่อย
ก็ ตังค์ที่ขายเสื้อได้วันนี้
เออนั่นแหละจะมาจ่ายมันนี่แหละเออต้องขายเสื้อต้องช่วยกันขายเสื้อนะถ้าไม่ช่วยขายเสื้อนี่แม่ไม่มีเงินจ่ายโบนัสนะเนี่ย
ขายเสื้อพี่อุ้มให้ครับขายเสื้อพี่อุ้มให้ครับ
เออพี่อุ้มช่วยขายเสื้อนะพี่อุ้ม
ครับผมก็ฝากเสื้อไว้ด้วยนะครับ
เบอร์คุณใส่เบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้าสิบห้าครับแต่ปีปีหน้าขอใส่เบอร์ห้าครับผมปีหน้าขอใส่เบอร์ห้าครับผม
ไม่ยอมบอกสิไม่ยอม
ไม่เป็นไรครับให้พี่อุ้มเลยครับ
ไอ้จะใส่เบอร์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาครับเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
นี่มันเล่นกันต่อหน้าเนี่ยเลยวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เอาขอถ่ายรูปหน่อยสิอ๋อถ่ายเป็นสดเช็คมันไม่ถ่ายถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนนะโอ้ยหน้าบานเนี่ยไอเช็คเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไปก่อนดิ
พวกมึงพวกมึงกิน
มาถ่ายกับแม่หน่อย
อ่าพวกมึงกินพ่อมากี่แมตช์แล้ววะเนี่ย
พี่ มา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 
เอามันได้ว่าแหมยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มมุมปากกุ้มกิ่ม
เอาป้าไปด้วยเนี่ยขึ้นรถบัสเลยเนี่ยให้แฟนบอลด้วยแฟนบอลคอมเมนต์มาละ ห้า เอส กินเต็ม ห้า เอส กินเต็ม
คนละพันเอา
คนละพัน
เฮ้ย
มีอะไรบอกเลยทวงเลยทวงเลย
เฮ้ย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เอาพี่โอ๊ต
ครับ
พูดอะไรสักหน่อยอ่ะ
ไม่ผมบนไว้ให้น้องๆครับคนละพันยังไม่จ่ายเลย ผมบนไว้ให้น้องๆมันครับ
ว่าให้ยิงเหรอ
ครับ
เออ
ยังไม่ยอมแก้บนแล้วสองนัดแล้วครับผมไม่ยอมแก้บนแล้วสองนัดแล้วครับผม
ให้แก้บอลด้วย
สองนัดด้วย
มันส่งสวยให้เองเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ส่งเลยครับ
ฮะ
ผมผมไม่รับ
เขาหน้าไม่หักให้เอาไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ่าโอเคที่พร้อมเพย์โอเคที่พร้อมเพย์
ที่พร้อมเพย์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้เงินแล้วลงมาแจกแฟนบอลหน่อยเฮ้ยได้เงินแล้วลงมาแจกแฟนบอลหน่อย
พี่อาร์เต้นให้ดูหน่อยพี่อาร์เต้นให้ดูหน่อย
เอาเอาใครจะเอาอะไรเซ็นอุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์กูไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์ ฉันทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชีย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือแชมป์ฟ้าเปล่า